สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ครับพามาชมรถอีแตนอู่ KS Service บุรีรัมย์ครับ คันนี้ก็ เสร็จ 100% แล้วครับ จะนำไปส่งลูกค้าอยู่ โป่งน้ำร้อนครับ เอกเจริญยนต์ครับลากไป เนี่ย คันนี้ไม่รู้ ราคาจบที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเห็นว่า เป็นของ ลูกค้าหมดเลยครับ นี่ทำตัว ต่อด้วย เจ๊ สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีครับพี่เอ็มเอาขอโทษค่ะ
ตอนนี้จะส่งแล้วครับนี่นำส่ง นะครับตอนนี้ก็ เสี่ยเอกนะครับเอกเจริญยนต์ครับจะลากไปส่งลูกค้านะครับ อยู่โป่งน้ำร้อนครับ สวัสดีครับ บอตัวคุณไอ้นี่ ท่านใดสนใจรถอีแตนนะครับสวยๆครับติดต่อมาได้ครับอู่ KS Service บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ แบบดำได้ก็มีครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับเพราะว่า สเปครถนี่มันจะไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันแล้วแต่ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเพราะว่า หลักๆนี่ ทางอู่ก็ทำตามลูกค้าแหละครับเพราะว่า แต่ละคนในลูกค้าจะอยากได้ไม่เหมือนกันนะครับ มันมีหลายออปชั่น เหมือนแบบ อยากได้อุปกรณ์เสริมมันก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ไม่เอาเครื่องก็อีกจะราคาหนึ่งนะครับ ยังไงก็ลอง มาชมที่อู่ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รถอีแตนนะครับ หรือว่ารถเกษตรนะครับนี่ เหมือนตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดา ไม่เอาอุปกรณ์แต่ง ล้อยางก็ธรรมดาครับ ราคาก็จะต่ำหน่อยนะครับแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ครับ อยากได้เพลาลอยอยากได้ยางบรรทุกอยากได้แบบดำได้ก็มีครับหรือว่าอยากได้แบบพร้อมใช้งานเลยรวมเครื่องรวมเอาไปขับได้เลยก็ อีกราคาหนึ่งนะครับอยู่ที่ลูกค้าตกลงกับ เสี่ยแซมครับหรือว่าทางอู่นะครับ มันจะราคามันจะไม่อยู่ตัวทำไมนิ่งนะครับ ลองคุยครับต้องลองคุยอยากได้แบบไหนครับ เอาแบบไม่มีเครื่องก็ได้นะครับ แบบลูกค้ามีเครื่องเอง แล้วเอามา ใส่นะครับ เอาเฉพาะโครงก็มีนะครับมีหลายราคาครับ ตัวนี้ดำไม่ได้นะครับ นำส่งอำเภอ โป่งน้ำร้อนครับ เห็นว่าอีกคันก็รอนำส่งชลบุรีนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน ตัวนี้ น่าจะ แต่งพวงมาลัยตัวนี้จะเป็น อันนี้จะ power ไหมพี่แซมเนี่ย power ครับ อันนี้ก็ power นะครับ ราคานี่ บอกแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่า แล้วแต่คันครับเป็นคันๆไป ราคาจะไม่นิ่งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผม ฝากเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ทางอู่ครับติดต่อทางอู่โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านผมครับสอบถามได้ครับ อู่ KS Service บุรีรัมย์ครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านกรวด หมู่ 6 ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือว่าบ้านโคกเงี้ยวนะครับลองเข้ามาดูครับ เผื่อ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้แบบ อยากเห็นครับเห็น ตัวจริงครับของรถนะครับลองเข้ามาดูได้ครับ แต่การันตีเรื่องความสวยครับ ไม่ต้องห่วงครับความสวยสวยอยู่แล้วครับนี่ เครื่องนี่เป็น Z155 Plus อันนี้เสี่ยเอกนะครับ เอกท่อสิ่งหรือว่าเอกเจริญยนต์นะครับจะนำส่งนะครับ ตัวนี้ดำไม่ได้นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ อันนี้ นะครับ บางตัวนะบางคันก็ เผื่อ ลูกค้าไม่อยากได้นะครับหรือว่าอยากลดต้นทุนครับก็ราคามันก็จะต่ำลงนะครับเหมือนพวกพวงมาลัย power ไม่เอา เพลาลอยไม่เอายางบรรทุกอย่างเงี้ยครับกระทะบรรทุกเนี่ยมันก็ราคามันก็จะต่ำลงนะครับ มันอยู่ที่ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ยมันจะไม่นิ่งนะครับ มันแล้วแต่ลูกค้าอยากได้นะครับเนี่ยเหมือนกันนี่ครับไม่เอาอุปกรณ์แต่งครับไม่มีกระจกนาซาไม่มีอะไรครับ ราคาก็จะต่ำลงหน่อยนะครับตัวเป็นตัวธรรมดาแล้วครับเนี่ย นะครับ ก็ถือว่า สวยเลยทีเดียวครับ น้ำเงินดำ มีเห็นคันเขียวนะเสร็จอีกแล้วนะคันหนึ่งครับยังไม่ได้มาถ่ายเลยเดี๋ยวรอ วันหลังก่อนวันนี้มาดูแค่คันนี้ก่อนพอดีขับรถผ่านครับ ทางเสียแสบจะนำส่งลูกค้าพอดีครับก็เลย <laughs> ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ เป็นรถลากจูงนะครับ นี่ไปไกลเลยครับโป่งน้ำร้อนครับ นะครับมีบริการนำส่งลูกค้าถึงบ้านครับ หรือว่าลูกค้าจะมารับรถเองก็ได้นะครับ ถ้านำไปส่งก็บวกค่าขนส่งเพิ่มนะครับ หรือว่าอยู่ที่ลูกค้าตกลงกันนะครับ โอเคครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ